ฉันจึงขอขอบคุณเพื่อนพระภิกษุทุกองค์เลย ที่มาร่วมงานมาช่วยงาน รู้มีความรู้สึกว่าเด็กนักเรียนทั้งหลาย ที่ได้ช่วยกันจัดสถานที่ทุกอย่าง ด้วยความวิริยะอุตสาหะรู้ความทุกข์ยากต่างๆเหล่านี้ ฉะนั้นฉันจึงมี ในใจว่าขอขอบใจและขอบคุณทุกคน ที่มาร่วมทำงานนี้ เรื่องความดีที่ คณะสงฆ์ก็ดี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็ดี แต่มอบหมาย เลื่อนสมณศักดิ์ ให้แก่อาตมา ก็ถือว่า เป็นความดีที่เราได้ทำประโยชน์ให้แก่พุทธศาสนา แก่สังคม แต่ความดีนั้นอาตมาคงทำไม่ได้หรอก ถ้าไม่ได้ญาติโยมทั้งหลายและเพื่อนพระภิกษุทั้งหลายให้ความสนับสนุน ให้งานนี้บรรลุล่วงไปด้วยดี ความดีเนี่ยจะเกิดขึ้นได้ ก็เพราะทุกท่าน เคารพในพระพุทธเจ้า เคารพในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ที่อบรมสั่งสอนท่านทั้งหลาย ให้มีใจเอื้ออารี ให้เป็นผู้บำรุงพุทธศาสนา ให้ช่วยงานสาธารณประโยชน์ เพื่อเสียสละความสุขของตัวเองนั้น เพื่อมนุษยชาติมนุษยโลกที่ยังด้อยโอกาส ฉะนั้นความดีทุกอย่าง แม้จะตกถึงอาตมาเป็นนายนาม ชื่อพระราชทาน แต่ความดีจริงๆนั้น มันตกแก่ ลูกศิษย์หลวงพ่อพระราชพรหมยานทุกคน ที่ได้ค้ำจุน วัดท่าซุงให้มีความ รุ่งเรืองและผาสุก พระญาโยมทุกท่านได้เสียสละจตุปัจจัย เสียสละสมอง เสียสละ กายที่จะมา ร่วมกันทำความดี ฉะนั้น ฉันก็จะขอจดจำ ความดีที่หลวงพ่อสอนไว้ ที่ ลูกศิษย์ของท่าน ได้มั่นคงในพระพุทธศาสนา แล้วก็ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ จนวัดนี้มีความ สวยงามเจริญ มีความสุข ความดีที่หลวงพ่อได้สอนไว้นั้น ไม่ เสียเปล่าไปในอากาศ ไม่เสียเวลาที่ท่านได้ทรมานร่างกายไว้ แม้จะเจ็บป่วยไข้ก็ พยายามอบรมสั่งสอนลูกหลานของท่าน ให้มีความมั่นคง แม้ท่านจะจาก ร่างกายไปแล้ว ความดีของท่านก็ยังทรงตัว ตรึงใจ ฟังแล้วก็มีความสุข ยังตึงตาตึงใจ ให้เราได้ เคารพท่านไม่มีวันเสื่อม ไม่มีความเสื่อมเลยนะ ไม่มีความเสื่อมไปจากใจเราเลยว่า วันไหนไม่เคารพหลวงพ่อไม่มีนะ วันไหนถ้าไม่คิดถึงก็ไม่มี ความดีของท่านนั้น ก็หาประมาณไม่ได้อย่างที่ว่า พุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโน สังโฆอัปปมาโนนั้น เป็นจริงอย่างยิ่ง ที่เกิดมา ได้พบ พระพุทธศาสนาได้พบพระพุทธเจ้า ได้พบพระธรรมได้พบพระ อริยสงฆ์ โชคดีที่เกิดมาได้พบ และได้ประกอบความดีตามที่ท่านสอนไว้ หวังว่า ความดีของหลวงพระพุทธศาสนามีพุทธเจ้า มีพระธรรมและพระอริยสงฆ์มีพระพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด นั่นจะตึงตาตึงใจท่านไปตลอดชีวิต ด้วยอำนาจความดีของ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อาตมาขออาราธนาพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมและพระอริยสงฆ์ มีหลวงพ่อปานผู้ใหญ่พ่อเล่งพ่อไล่หลวงพ่อขนมจีนและหลวงพ่อพระราชพรหมยานเป็นที่สุด และเทพเทวาอารักษ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่นี้แล้วก็ท่านปู่ท่านย่า จงอภิบาลรักษาลูกหลานของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน ให้มีความ พ้นทุกข์ ในชาตินี้ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ